Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, talk, talk. Yeah.
ในโลกของวงการ K-POP ที่ต้องยอมรับตามตรงว่ากระแสของตัวเพลงเริ่มจะถดถอยลงไปมาก ศิลปินเกาหลีส่วนใหญ่จึงเลือกเดินตามเทรนด์เพื่อความอยู่รอด แต่ไม่ใช่กับทุกวงที่กล้ายืนหยัดในความเป็นตัวเอง และ BABYMONSTER คือหนึ่งในไม่กี่วงนั้น เกิร์ลกรุ๊ปที่ไม่ว่าจะปล่อยมากี่เพลง ก็ยังคงรักษากลิ่นอายความเป็น YG สอดแทรกเอาไว้เสมอ ความเป็นฮิปฮอป EDM และเอกลักษณ์ความเป็นตึกดำที่ผสานกันจนกลายเป็น DNA ทางดนตรีที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ พวกเธอไม่ได้แค่ร้องและเต้น แต่ทุกเพลงยังสร้างปรากฏการณ์และพาผลงานติดเทรนด์ทั่วโลก แม้จะต้องเผชิญดราม่าถาโถม บางคนเอ่ยคำชมเพียงแค่ผิวเผิน ก่อนจะวกกลับมาวิจารณ์ แต่สำหรับวงที่สมาชิกยังอายุน้อยแทบทุกคน ความสามารถของพวกเธอกลับเหนือกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด และไร้ขีดจำกัดจนน่าทึ่ง นี่คือ BABYMONSTER เกิร์ลกรุ๊ป Gen 5 ที่เกิดมาเพื่อเขย่าวงการ K-POP ทุกเพลงของพวกเธอคือภาพสะท้อนจิตวิญญาณของ YG บีทหนักๆ ท่าเต้นทรงพลัง การแสดงที่ทำให้คนดูแทบหยุดหายใจ และพลังในการปรับเปลี่ยนการแสดงแบบด้นสดที่ทำให้ทุกโชว์มีชีวิต เต็มไปด้วยสีสัน และไม่เคยซ้ำกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ส่งผลทำให้ยอดวิวในแต่ละ performance ที่ไปออกรายการ รวมไปถึงยอดรับชมมิวสิกวิดีโอของ BABYMONSTER เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จเหล่านี้ทำให้พวกเธอถูกขนานนามว่า YouTube Queen ต่อจากตำนานรุ่นพี่อย่าง Blackpink ซึ่งถือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แฟนๆ ทั่วโลกกำลังจับตามอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonsterKpop กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน แอดก็ขอกันคนละไลค์คนละแชร์ พร้อมกับกดติดตามช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะ ในปัจจุบัน BABYMONSTER ไม่ได้ถูกพูดถึงแค่เรื่องเสียงร้อง หรือการแสดงสดบนเวทีอีกต่อไป แต่ถูกยกให้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่visual ครบทั้งวง ทุกคนต่างยอมรับว่าพวกเธอทั้งสวย เก่ง และกำลังมาแรงที่สุดในเจนของตัวเอง เพราะแบบนี้เสียงวิจารณ์ที่พยายามกดความสวย หรือหาข้ออ้างมาลดคุณค่าของ BABYMONSTER แอดขอบอกตามตรงเลยค่ะว่ามันไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง เพราะเมื่อพวกเธอขึ้นเวที ความจริงมันชัดเจนเกินกว่าจะเถียง และสำหรับคนที่ยังบอกว่า BABYMONSTER ไม่มีเพลงฮิต ลองดูแฟนแคมในงานต่างๆ แล้วฟังด้วยหูของคุณเอง คุณจะได้ยินเสียงผู้ชมร้องตามเพลง Sheesh ดังก้องทั่วฮอลล์ นี่ถือเป็นเพลงที่ทั้งเวทีและผู้ชมกลายเป็นหนึ่งเดียวกันทันทีที่intro ดังขึ้น และ Sheesh คือเพลงเดบิวต์ที่เหมาะกับเวที festival ที่สุด โดยเฉพาะ band version ไม่มีแดนเซอร์คอยช่วย มีแค่ BABYMONSTER ยืนเด่นบนเวที ไมค์ลอยในมือ เสียงร้องสด 100%ไม่มีlip sync ไม่มี backing track และยิ่งสะใจตรงที่พวกเธอเอาอยู่ทุกโชว์ เสียงไม่แกว่ง ไม่สั่น แถมยังตะโกนให้ผู้ชมได้ตลอดทั้งเพลง นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมโชว์ของพวกเธอถึงกลายเป็นหนึ่งในโชว์ที่ถูกทำคลิป reaction มากที่สุดในงาน SBS กาโยแดจอน เพราะทุกวินาทีบนเวที BABYMONSTER ไม่เพียงแต่ทำให้คนดูสนุก แต่ยังดึงให้ทุกสายตาจับจ้องจนลืมกระพริบตา และทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนว่า Hate Trend หรือบทวิเคราะห์มโนมโนจากแอนตี้แฟนแทบไม่มีน้ำหนักพอให้ต้องเสียเวลาใส่ใจ เพราะไม่ว่ากระแสด้านลบจะดังแค่ไหน ก็ไม่อาจหยุดความร้อนแรงของพวกเธอได้เลย ในทางกลับกันมันยิ่งตอกย้ำว่า BABYMONSTER คือเกิร์ลกรุ๊ปเจนใหม่ที่ทั่วทั้งวงการและแฟนเพลงทั่วโลกกำลังจับตามองอย่างแท้จริง หนึ่งในไฮไลท์ที่เหล่ามอนสตี้รอคอย เพราะว่าพวกเธอกำลังจะกลับมาสร้างคลื่นความร้อนแรงอีกครั้ง บนเวที Summer Sonic 2025 หนึ่งในเทศกาลดนตรีระดับโลกที่ศิลปินจากหลายประเทศใฝ่ฝันอยากขึ้นแสดง โดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 16 และ 17 สิงหาคม ปี 2568 ณ Expo 70 Commemorative Park เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเธอเหยียบเวทีนี้ เพราะเมื่อปีที่ผ่านมา BABYMONSTER เคยสร้างโชว์สุดปังที่ทำให้แฟนคลับทั้งในงานและทางออนไลน์พูดถึงกันไม่หยุด จนสื่อหลากหลายสำนักต้องยกให้เป็นหนึ่งในโชว์ที่น่าจดจำที่สุดของปี การกลับมาครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การแสดงอีกครั้ง แต่มันคือการยกระดับเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเธอคือเกิร์ลกรุ๊ป Gen 5 ที่พร้อมครองเวทีใหญ่ด้วยเอกลักษณ์แบบ YG Style ผสมผสานบีทฮิปฮอปและ EDM อันหนักแน่น รวมไปถึงพลังการแสดงสดที่สามารถสะกดสายตาผู้ชมได้ตั้งแต่วินาทีแรก บนเวที festival อย่าง Summer Sonic นั้นไม่มีกรอบการแสดงตายตัว ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อเปิดโอกาสให้ศิลปินได้ปล่อยพลังและแสดงศักยภาพสูงสุด ซึ่งสำหรับ BABYMONSTER นั่นหมายความว่าพวกเธอสามารถใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ setlist เพิ่มลูกเล่นใหม่ๆในท่าเต้น หรือแม้กระทั่งการด้นสดบนเวทีแบบไร้สคริปต์ ทุกโชว์จึงมีชีวิต มีเอกลักษณ์ และไม่เคยซ้ำกันเลย นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชมทุกคนจดจำชื่อ BABYMONSTER ได้ขึ้นใจ และครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ พวกเธอไม่ได้มาเพื่อแค่ทำให้โชว์สนุก แต่กำลังจะสร้างโชว์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เหนือกว่าทุกสิ่งที่เคยทำมา และตอนนี้เรามาร่วมดื่มด่ำบรรยากาศการแสดงสดหน้างานจากมุมมองของเหล่าแฟนคลับที่บันทึกและเผยแพร่ลงบนโลกออนไลน์กันค่ะ เวที Summer Sonic 2025 ณ เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น คืออีกหนึ่งหลักไมล์สำคัญที่พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังของ BABYMONSTER อย่างแท้จริง การขึ้นแสดงของพวกเธอครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การโชว์ตามตารางงาน แต่คือการมอบประสบการณ์ทางดนตรีที่ตราตรึง จนกลายเป็นที่ถูกพูดถึงในวงกว้างทั้งในงานและบนโลกออนไลน์ รีวิวจำนวนมากยกย่องว่าพวกเธอเพอร์ฟอร์มออกมาได้ไร้ที่ติ ไม่ว่าจะเป็นการร้องสดที่ชัดเจน เสียงสูงที่พุ่งทะลุ หรือการควบคุมจังหวะหายใจที่ทำให้ทั้งร้องและเต้นไปพร้อมกันได้อย่างไม่สะดุด ทุกองค์ประกอบถูกจัดวางอย่างลงตัว จนผู้ชมหลายหมื่นคนในงานพร้อมใจกันลุกขึ้น ส่งเสียงเชียร์ และปรบมืออย่างกึกก้องตั้งแต่ต้นจนจบโชว์ อีกสิ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คือการแสดงบนเวทีของ BABYMONSTER ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและเสน่ห์เฉพาะตัว พวกเธอไม่เพียงแต่โชว์ความเป็นมืออาชีพ แต่ยังปล่อยพลังสดใหม่ในทุกนาที ทำให้โชว์ครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา มีทั้งความดุดัน สนุกสนาน และเต็มไปด้วยความสดใสแบบที่ผู้ชมรู้สึกเชื่อมโยงกับพวกเธอจริงๆ ผู้ชมหน้างานหลายเสียงบอกตรงกันว่า BABYMONSTER คือหนึ่งในโชว์ที่ดีที่สุดของ Summer Sonic ปีนี้เลยล่ะค่ะ และสำหรับหลายๆ คน นี่อาจเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นพวกเธอ แต่กลับรู้สึกเหมือนได้เจอวงที่สามารถครองเวทีระดับโลกได้ตั้งแต่วินาทีแรก ทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สะท้อนว่า BABYMONSTER ไม่ได้เป็นเพียงเกิร์ลกรุ๊ปเจนใหม่ที่น่าจับตามองเท่านั้น แต่พวกเธอกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่ามีทั้งศักยภาพ ความแข็งแรงทางดนตรี และพลังบนเวทีที่พร้อมผลักดันให้พวกเธอก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกในอนาคต และแอดขอการันตีเลยว่าการได้ไปดูการแสดงของ BABYMONSTER ด้วยตัวเอง ถือเป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่คุ้มค่าและประทับใจที่สุดในชีวิตเลยล่ะค่ะ ขออภัยที่หายไปนานเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตาม ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ของแอดเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอด แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย